สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสินค้าหนึ่งตัวครับที่ทางร้านจัดจำหน่ายนะครับ วันนี้มาให้ดูเป็นรอกโยกโซ่นะครับมินินะครับของ TOHO ครับ อันนี้เปิดเครื่องมาเลยนะครับ ก็จะเจอกับใบ cer เลยนะครับ ของ TOHO นะครับ ตัวนี้ที่มาให้ดูนะครับเป็นรอกโซ่นะครับ เป็นแบบโยกนะครับ รุ่นมินินะครับ ตัวนี้ รุ่นยก 500 กิโลนะครับ ที่ในเพจจะเห็นชัดเจนนะครับ 500 กิโล นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวเสื้อ เป็นอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ 250 กรัมนะครับ ไม่ถึงครึ่งกิโลนะครับ เหมาะสำหรับพกพาไปใช้งานนะครับ พกไปไหนมาไหนนะครับ หรือว่าขึ้นที่สูงนะครับไม่หนักนะครับ เพราะตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวโซ่นะครับจะขนาดโซ่ 4 มิลนะครับ ความยาวจะอยู่ 1.5 เมตรนะครับ วันนี้จะมาให้ดูนะครับรุ่น 500 กิโลนะครับ ในรุ่นของเขาก็ยังมีรุ่นตัวเล็ก อีกตัวหนึ่งก็คือรุ่น 250 กิโลนะครับ ก็ความยาวก็เท่ากันนะครับ น้ำหนักก็เท่ากันนะครับ ใกล้เคียงกัน นะครับ ตัวนี้นะครับตัวเครื่อง มาพร้อมตะขอนะครับ ด้านบนนะครับ สามารถจะไป เกี่ยวนะครับ พร้อม safety rack นะครับหมุนได้ 360 องศานะครับ แล้วก็ตัวด้ามนะครับเป็นยางนะครับ แล้วก็ตัวโซ่ยกนะครับ ก็สามารถหมุนได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มี safety rack นะครับกันหลุดนะครับ ที่ปลายโซ่นะครับ ก็จะมีห่วงนะครับกันโซ่หลุดนะครับ ก็สนใจสินค้ายังไงรบกวนโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0988597969 นะครับ หรือโทร 0873466599 ครับผม หรือ add ไลน์ตามมุมจอหรือคลิกใต้ลิงก์ได้เลยนะครับผม ยังไงฝากสินค้าทางร้านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ